ในปี สองพันยี่สิบห้า บริษัท BYD จากประเทศจีนได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่สร้างความฮือฮาในตลาดรถหรูระดับโลก รถรุ่นนั้นคือ BYD M เก้า รถ MPV Hybrid Plug-in ที่ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัวและผู้บริหารที่ต้องการความหรูหรา สะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาด้วยแนวคิด Luxury Meets Intelligence หรือความหรูหราและความชาญฉลาดที่มาบรรจบกัน ซึ่งเป็นจุดเด่นของยุคใหม่ของยานยนต์จากจีน BYD M เก้า มีชื่อในตลาดจีนว่า Xia แต่ในตลาดต่างประเทศใช้ชื่อว่า M เก้า เพื่อให้จดจำง่ายและมีความเป็นสากล ตัวรถถูกออกแบบให้เป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่โครงสร้างแข็งแรงพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง ภายนอกมีดีไซน์ที่ทันสมัยเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เรียบหรู แต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยวแบบรถยุคใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์เพชรที่เฉียบคมและไฟท้ายที่เป็นเส้นยาวต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ มิติของ BYD M เก้า คือความยาว ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันแปดร้อยห้า มิลลิเมตร โดยมีระยะฐานล้อถึง สามพันสี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมาก เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัวใหญ่หรือการใช้งานในธุรกิจระดับผู้บริหาร ตัวรถใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดปลั๊กอิน ซึ่งผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้กำลังรวมประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์ เมื่อขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว เอ็ม เก้า สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง สองร้อยสิบแปด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน และเมื่อรวมพลังงานจากเครื่องยนต์น้ำมัน จะสามารถวิ่งได้ระยะทางรวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถครอบครัวขนาดใหญ่ ภายในของ เอ็ม เก้า คือจุดที่สร้างความประทับใจให้ทุกคนตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเปิดประตูแบบสไลด์ไฟฟ้าเข้าสู่ห้องโดยสาร จะพบกับการจัดวางที่หรูหราแบบ สองบวกสองบวกสาม ที่นั่งเบาะแถวกลางเป็นเบาะแยกขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเอนได้หลายทิศทาง พร้อมฟังก์ชันนวดอุ่นและระบายอากาศพื้นที่ช่วงขากว้างมากช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายเหมือนนั่งอยู่ในห้องโดยสารของเครื่องบินชั้นธุรกิจ ส่วนคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ล้ำยุคด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ D-Link ของ BYD ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการเฉพาะของแบรนด์ รองรับคำสั่งเสียงระบบนำทางอัจฉริยะและเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เต็มรูปแบบ อีกทั้งยังมีจอแยกสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง ทำให้ทุกคนสามารถควบคุมความบันเทิงและระบบในรถได้อย่างอิสระ BYD M เก้า ยังมาพร้อมกับระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Dynaudio ที่ให้พลังเสียงรอบทิศทางเพื่อประสบการณ์ความบันเทิงที่ดีที่สุดระหว่างการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบหก เฉดสร้างบรรยากาศโรแมนติกและผ่อนคลายทุกครั้งที่ขับรถ เทคโนโลยีความปลอดภัยใน เอ็ม เก้า ก็อยู่ในระดับแนวหน้าของโลกรถรุ่นนี้ติดตั้งระบบลิด้าสำหรับตรวจจับสิ่งกีดขวางและช่วยในการขับขี่อัตโนมัติ ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและกล้องรอบคันความละเอียดสูงถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน อีกสิ่งที่โดดเด่นคือระบบกันสะเทือนที่ใช้เทคโนโลยีถุงลมแบบอัจฉริยะ สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถอัตโนมัติตามสภาพถนน และปรับโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ เช่น Comfort Eco Sport และ Intelligent ทำให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพเส้นทาง แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่ เอ็ม เก้า มีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง แปดจุดหนึ่ง วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งด้วยการทำงานร่วมกันของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้การเปลี่ยนโหมดพลังงานเป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านของพลังงาน BYD ยังคงใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ที่มีชื่อเสียงในด้านความปลอดภัยสูง ไม่ลุกไหม้ง่ายและมีอายุการใช้งานยาวนานกว่ามาตรฐานทั่วไป นี่คือจุดแข็งที่ทำให้ผู้บริโภคทั่วโลกมั่นใจในแบรนด์ BYD ในแง่ของตลาดต่างประเทศ เอ็ม เก้า เริ่มเปิดจำหน่ายแล้วในหลายประเทศ เช่นเม็กซิโก และเตรียมเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเร็วๆนี้ ราคาจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือราว หนึ่ง ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถระดับนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ BYD ตั้งเป้าหมายให้ เอ็ม เก้า เป็นคู่แข่งของรถหรูอย่าง Toyota Alphard Lexus แอล เอ็ม และ Hyundai Staria แต่ในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าในหอลายจุด ตัวรถถูกผลิตด้วยคุณภาพระดับพรีเมียมทั้งในด้านวัสดุ การประกอบและระบบควบคุมคุณภาพ การเปิดตัวของ BYD M เก้า ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมยานยนต์จากจีน ที่จากเดิมเคยถูกมองว่าเป็นผู้ตาม กลับกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่เป็นสมาร์ทรถยนต์ ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบพลังงานสะอาดและความสะดวกสบายระดับสูง ภายใต้แนวคิด New Energy Luxury BYD M เก้า แสดงให้เห็นว่ารถพลังงานทางเลือกไม่จำเป็นต้องเป็นเพียงรถที่ประหยัดพลังงานเท่านั้น แต่ยังสามารถมอบความหรูหราความสบายและสมรรถนะได้ครบทุกด้านสำหรับครอบครัวยุคใหม่หรือผู้บริหารที่ต้องการภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม เอ็ม เก้า คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เอ็ม เก้า โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือ เทคโนโลยีที่เข้าถึงง่าย ผู้ขับไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเทคโนโลยีถึงจะใช้งานได้ เพราะระบบทั้งหมดออกแบบให้ใช้งานง่ายด้วยภาษาธรรมชาติ เพียงพูดกับรถว่า เปิดหลังคา หรือ ปรับอุณหภูมิ รถก็จะตอบสนองทันที นี่คือความฉลาดในระดับที่ทำให้รถและคนเป็นเพื่อนร่วมทางอย่างแท้จริง แม้จะเป็นรถจากจีนแต่คุณภาพและสมรรถนะของ BYD M เก้า ทำให้หลายประเทศทั่วโลกเริ่มยอมรับและให้ความสนใจมากขึ้น และในอนาคตอันใกล้รถรุ่นนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของอุตสาหกรรมรถยนต์โลก ที่พลังงานสะอาดและเทคโนโลยีจะเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง BYD M เก้า ไม่ได้เป็นแค่รถครอบครัวแต่เป็นการประกาศว่าโลกของยานยนต์ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ยุคที่ความหรูหราและความชาญฉลาดไม่ใช่สิ่งที่อยู่แยกจากกันอีกต่อไป และเมื่อพูดถึงอนาคตของรถยนต์ BYD คือหนึ่งในชื่อที่โลกต้องจับตามองอย่างแน่นอน